มาเจอปลากรายจิบนะครับ จิบใกล้มากเลย นี่ครับ จิบอยู่ตรงนี้เองนี่ ชิดฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นหลายตัวด้วยนะ เดี๋ยวผมจับเวลาไว้แล้ว แต่น่าจะมีเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นปืนรอเลย เพราะว่ามีหลายตัวนะครับ ตัวไหนขึ้น โอ้โหขึ้นเต็มเลยว่ะ ตัวไหนขึ้นก่อนก็ซัดเลยนะครับ โอเค นี่เพิ่งผ่านไปแค่สามนาทีนะผมมาถึง จิบไปแล้วห้าตัวนะ น่าจะมันนะแบบนี้ ลุยเลยครับ กำลังจัดมุมกล้องอยู่ครับ ขึ้นมาอีก ขึ้นอีก โอ้โห โคตรเยอะ โอเคครับ โอ้ เดือดแน่แบบนี้ ทำไมไม่ยิงวะ ทำไมไม่ยิงวะ โอ้ ไม่โดนเชี่ย โอ้ยรอตั้งนานแม่งเอ้ย ไม่โดน โหน่าเสียดายมากรอตั้งนานตัวนี้ไม่โดนนะ ให้สั่นนะปกติมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้สองตัว ไม่ยอมขึ้นนะแต่ ไปขึ้นตรงนู้นกับตรงนี้ งึดหลาย เอาใหม่ครับเอาใหม่ สวยมาก โดนหรือเปล่า ไม่โดน โอ้ ตัดโคตรสวยเลย โอ้ ตาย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  ไม่โดนเฉยว่ะ โอ้โห ข้าม นี่ สูงไปนิดนึง โอ้โห ข้าม นี่ สูงไปนิดนึง งึดหลาย ไปดี อืม อืมต้องโดนแล้วแบบนี้ อืม โดนแล้วแบบนี้ โดนโดนโดน โดนครับ ไหวไหมเอ่ย ไหวไม่กลัว กลัวไม่ขึ้นที่เดิม โยกโยกโดนหางหรือเปล่า มันเป็นโยกโยกเป็นกึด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 วะ อ้าวอะไรวะ เป็นวิ่งกึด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  เบาๆก่อนครับ ไม่รู้ติดยังไง เป็นกึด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 เหมือนติดเชิง ว้ายเชิง เชิงหรือเปล่า ว้ายเกือบขาดแล้ว เดี๋ยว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  ไป วิ่งไปก่อน โอ้ยว่ามันเป็นกึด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 นะ มันเป็นกึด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 โอ้โหติดท้องนิดเดียวน้อยมาก ติดหมิ่นมาก ต้องซ้ำก่อนครับ ออกไกลๆหน่อย ขอซ้ำก่อนแล้วกัน ไม่ได้ลีลานะครับแต่ว่ามันติดหมิ่นจริงติดท้องนิดเดียว เห็นไหม มันวิ่งโยกๆนะครับรู้เลยว่าติดท้อง ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามัน ถ้ามันขาดไปก็เสียดายครับ เห็นแผลแล้ว ไม่สบายใจ อืม อืม อ่าวิ่งไป ติดท้อง เออ อุ้ยเข้าดีอยู่ เมื่อกี้เหมือนเห็นติดเชิงนิดเดียวนะครับ แต่ก็ต้องซ้ำไว้ก่อนแหละ ดีแล้วนะครับไซส์โลกว่า เกือบสองโลนะครับ มาแล้ว นี่ครับ เข้าตรงนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ มันก็ไม่เสี่ยงเท่าไหร่หรอก แต่ผมมองดูนึกว่ามันติดแถวๆนี้นะ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ โอเค ถือว่าเข้าดีอยู่ เกือบเกือบสองโลนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวลุยกันต่อครับ อยู่ตรงกอนั้น ขึ้นดีอยู่ แต่เสียดายตรงป่าบัวเมื่อเช้ามากเลย ยิงไม่โดนครับ แล้วก็ตื่นเลย ยิงนัดเดียวขึ้นตุ้มตามตุ้มตามเลยนะ โอเค มานะครับ เยี่ยม เฮ้ย เฮ้ย เข้าหินบอกว่า ชิบหายแล้ว เข้าหิน เข้าหิน เข้าหินว่ะ เข้าตะแกรงเหล็กแน่เลย โอเคครับ มันก็วิ่งมาจากประตูเลยนะครับ วิ่งจู๊ดเดียว แล้วก็มาติดตรงนี้แหละ ติดอะไรวะ น่าจะติดตะแกรงเหล็กครับ ติดตะแกรงเหล็กจริงๆ สีสุดท้ายแล้ว น้ำไหลแรงครับ แล้วก็อยู่คนเดียวด้วย ต้องระวังครับ อันตราย ไม่ถึงวะ เฮ้ย มาเฉยว่ะ เฮ้ย มาว่ะ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย โดนหาง โอ้ย สองโล ยิงโดนหางครับ โอ้ น่าจะเป็นตัวผู้ ไม่น่ามันวิ่งจู๊ดเลยนะ นั่งพักร่มอยู่ คอกสิบเซนครับ ชโด โอเคครับ หมานนะครับ โอเค สองแต้มแล้ว วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ สู้แดดไม่ไหว แดดโคตรร้อนเลย เมฆแทบไม่มีครับ โอเค หมานนะครับ โอเคครับ ผลงานเราวันนี้นะครับ สองแต้มนะ ออกบ้านสิบโมงครับ ตอนนี้บ่ายสอง สามชั่วโมงกว่าครับ กับเจ้านี่นะครับ หัวคอกสิบเซนครับ ยิงอัดหน้าบานประตูครับ เบี้ยวเลย เดี๋ยวดัดแล้วก็เจียแต่งใหม่เอานะครับ ได้อยู่ ปลากรายตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก โลเก้านะครับ โอ้ โลแปดนะ โอ้ โลหก ทรงดีเบาเลย ชะโดตัวนี้ก็สักสองโลครึ่งนะ อ้าว ไปละ อุ๊ย อยู่เฉยๆดิ โอ้ สองโลหก วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าไปใหม่ครับ วันนี้เวลาน้อย โอเคครับ